ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยว สิมาบอกวิธีการ เขาเอิ้นหมักขี้แกบนะครับ ถ้าแกบสดๆ ใหม่ๆ นี่ หันเอาไปใส่ดิน ใส่ไฮ่ใส่นานี่ มันสิบ่ได้คุณภาพ เพราะว่าแกบมันบ่ทันได้ฆ่าเจ้าของ คือบ่ทันได้หมักหมมเจ้าของนะครับ ที่ Winya ไปเรียนรู้มานำอาจารย์ มข. นะครับ ขอนแก่นนะครับ เพิ่นมาสอนวิธีการปรับสภาพดิน เฮาเฮ็ดจั่งใดสิย่องนี่ดินมัน ให้ดินแข็งๆ กระด้าง หรือดิน เขาเอิ้นว่าดินหยังอะ ดินบ่ซุยไหมครับ ดินนำไฮ่นำนาเฮานี่ก็แล้วแต่ เป็นก้อนๆ แข็งๆ คลอแคแลแม่นบ่ จั่งไฮ่มันนี่เนาะ Winya ไปไถไฮ่ไถนาเนี่ย ดินสิเป็นก้อนบักใหญ่เบอะบะเบอะบะแข็งๆ นะครับ มื้อนั้นไปอบรมอยู่ขอนแก่น เข้าไปขอนแก่น บ่แม่นไปอบรม คือการอบรมมาอบรมอยู่นี่แหละ อยู่ศูนย์ค้ำคูณ อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่นะครับ เพิ่นมาสอนวิธีการปรับสภาพดิน การพรวนดินให้มันซุย ให้มันบ่เป็นก้อนแก่นนะครับนะ นะครับ มาอบรมนำเพิ่น แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยตัวใดแน่ ฮอร์โมนอิหยังแน่ ฉีดกับผัก รู้สึกว่าได้ผลดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ สิลองเบิ่งพี่น้อง ก็คือการ เขาเอิ้นว่าย่ำดิน ยำดิน ให้มันซุยฟูอุยยนะครับนะ คือมีหยังแน่ ไปเบิ่งพิสูจน์นำกันนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งเลยครับเด้อ โอ้ ครับ มีหยังแน่นะครับ Winya พาเที่ยวก็เลยเตรียมน้ำไว้นะครับ เตรียมน้ำไว้นะครับ ให้มันน้ำไว้หลายๆ จักหน่อย เพราะให้มันท่วมขี้งัว ท่วมขี้แกบนะครับ ส่วนผสมมีหยังแน่ หมายถึงว่า ถ้าแกบสดแม่นบ่ครับพี่น้อง แกบสดมันสิสดๆ ดิบๆ แม่นบ่นะครับ แกบสดสดเนี่ยมัน โทษที โทษทีนะครับ แกบสดนี่มันสิบ่ทันได้มี เขาเอิ้นว่าบ่ทันได้ดูดสารอาหาร บ่ทันได้ดูดปุ๋ยหรือว่าสารต่างๆ เข้าไปในตัวมันแม่นบ่ แกบมันสิบ่ละลายง่ายเด้พี่น้อง แกบมันสิแข็งกระดอ สมมุติเฮาเอาแบบนี้สดๆ จังซี่เนาะ เขาว่าแกบเปียก แกบสด นี่แหละคือแกบสดนะครับ อันนี้แบบเฮาบ่ต้องไปเผานะครับ บางคนก็เอาแกลบไปเผาก่อน จั่งมาเฮ็ดปุ๋ยหมักนั่นก็ได้คือกันนะครับ แต่ว่ามันเสียเวลาเฮา เฮาเอาโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนั้น ไปเผาอยู่เทิง หนึ่ง เกิดภาวะเหม็นกับพี่น้อง กับคนข้างเคียง กับตัวเฮาเองนะครับ คันไปเผาแม่นบ่ เฮาเอาสดๆแบบนี้นะครับ มาเลย เตรียมอันนี้ไว้นะครับ เฮาสิใส่หลายปานใด เฮาสิเอาหลายปานใด ส่ำใดนะครับนะ ขั้นตอนแรกก็คือน้ำในอ่างเตรียมไว้นะครับ เตรียมในอ่างบักใหญ่เลย อ่างผสมปูนเตรียมไว้ ขี้วัวสดๆ เอาจากคอกมาเลยพี่น้อง นี่เปียกเจืออยู่นี่ เนี่ยนะครับ ขี้งัวนี่สดๆเลยนี่ นี่นะครับ อาจารย์บอกว่าหนึ่งกระสอบ นี่เนี่ย ขี้งัวสดๆนี่ครับ นี่ขี้งัวสดๆเลยเด้อนะครับ ขี้งัวสดๆนี่นะครับ หนึ่งกระสอบพี่น้อง นี่หนึ่งกระสอบเนาะ เตรียมไว้ อันนี้แกลบเฮาต้องใส่น้ำลงไปในถังแม่นบ่ ผสมขี้งัวลงไปก่อน โคเล่ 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 ให้ขี้งัวเฮาแตกกระจายอยู่ในนี่ แล้วจั่งเอาแกลบเฮาไปลงนะครับ ไปลงแช่ไว้นะครับ ขบวนในการ ขั้นตอนต่อมาก็คือ น้ำหมัก นี่ น้ำหมักทำเองนี่ครับ นี่น้ำหมักทำเองนะครับ น้ำหมักทำเอง ฮอร์โมน เขาเอิ้นว่าน้ำหมักที่ Winya เฮ็ดไว้ ก็มีอยู่ในถังพู้นนะพี่น้อง เห็นปะ อยู่ในถังนั่นนะฮะ เฮ็ดไว้ เดี๋ยวก็สิมาผสมสักแก้วสองแก้วนะครับ ตัวนี้อาจารย์บอกให้ใส่ครึ่งขวด แต่ Winya มันหน่อยไปเนาะ เพราะน้ำหัวล้านลื่นคูจักหน่อยพี่น้อง เพราะน้ำเฮานี่ คันมันบ่หลาย เฮาก็สิน้ำมาเติมอยู่บ่เซาแม่นบ่ นะครับ ขี้งัวเฮาส่วนสิละลายออกมาแม่นบ่ เฮาก็เลยว่า Winya เลยว่ามันสิน้อย อาจารย์บอกว่าเอาครึ่งขวดพอนะ หัวล้านลื่นคูจักหน่อยกันนะ ถ้ามันดีขึ้นนะครับ มันไปสภาพปรับสภาพดินอยู่แล้ว แกลบเฮาก็สิดูดซึมเอาขี้งัวที่เฮาแช่ได้กับฮอร์โมนตัวนี้นะ ฮอร์โมนไข่เด้นี่ ฮอร์โมนไข่เด้นี่ครับเด้อ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดพวกนี้ ผสมลงไปได้เลย ครึ่งขวด ครึ่งขวดนี่ก็ประมาณบ่ฮอดลิตรนะครับ ประมาณสัก โอ้ย 100 ซีซี 1000 ซีซี บ่ฮอด 500 ซีซี เอ้า เบิดขวดนี่ประมาณ 500 ซีซีเนาะ ขวดนี่เนาะ แต่สลากมันแกะไปแล้วนะครับนี่ เขื่อนคักๆ บายล้อเหล็กนะครับ จากกลุ่มชาวเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่แหละ จากกลุ่มคนพิการนี่แหละเนาะ นะครับ ได้อบรมมานี่ อาจารย์ก็สอนมาเลยครับนี่ อาจารย์สอนวิธีการผสมไข่ ฮอร์โมนไข่นี่ โอ้ย ไปเห็นกับตาเลยนะครับ เอาไปราดไว้พี่น้อง เอาผสมน้ำนะ ซ้อนโต๊ะเฮาแหม ราดกับไอ้บัวเฮา บัวนะ ผสมแล้วก็ราดผักงามงามพี่น้อง ฮอร์โมนเฮาตัวนี้มันได้ผลดีหาย กรอบกรอบดี เอาไปขายอยู่ศูนย์ เขายังไง หอประชุมขอนแก่น มหาลัยขอนแก่นเนี่ย โอ้ย ขายดีปานเทน้ำเทท่านะครับเนาะ เอา สิมาบอกวิธีนะครับ สิบอกวิธีการผสม ผสมจั่งใดแน่นะครับเนาะ เอา Winya สิถ่ายทั้งลงเฟซบุ๊กนะครับ เฟซบุ๊ก แล้วก็ลงในช่องยูทูบ Winya พาเที่ยวนำ มาเฮ็ดจั่งใด ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนวิธีเฮ็ดนะครับ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามครับผม ครับ ไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยนะครับเนาะ เฮ็ดแบบใดแน่ เตรียมน้ำไว้กะละมังนี่ก็ประมาณจัก 100 ลิตรนะครับ ประมาณ 100 ลิตรนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ คันบ่พอเติมไปอีกก็ได้พี่น้องนะ ไปลองนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ ครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดนะครับ ว่ามันดีจั่งใดเดี๋ยวสิบอกครับ อ่ะ เอาเลยครับ เริ่มเลย ขี้งัวหนึ่งกระสอบ ขี้วัวเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด นี่ ขี้วัวเปียกๆ อยู่เลย นี่นะครับ ขี้วัวหนึ่งกระสอบนะครับ เดี๋ยวเรามาคนเข้ากันเด้อพี่น้อง คนเข้ากันนะ อ่ะ เดี๋ยวสิมาคนให้เบิ่งนะครับ คนให้เบิ่ง คนพี่น้อง ขี้งัวกับน้ำคนเข้ากันก่อนครับ นี่ โอ้ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยนี่ งามแท้พี่น้อง ขี้งัว ขี้งัวเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยอย่างดีอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ขี้งัวนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีอยู่แล้วนะ ปุ๋ยที่สุดยอด สมัยอีพ่ออีแม่เฮาเฮ็ดนานี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยยากแม่นบ่พี่น้อง ก็คือปล่อยงัวลงทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มันไปกินหญ้าแล้วก็มันก็ถ่ายลงไปนะครับนะ ถ่ายลงไปนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็คนเข้ากันเลยนะครับ คนเข้ากันไปเลย ฮอร์โมนไข่นะครับ ฮอร์โมนไข่ ไล่ไปเลยครับพี่น้อง อาจารย์บอกครึ่งขวด Winya หัวล้านลื่นคู่ เอาใส่ขวดหนึ่งเลยครับ เพราะมันสิแช่ไปเรื่อยๆนะครับ แช่ไปเรื่อยๆนะครับ เอาคนเข้ากันอีกพี่น้อง อุ้ย งามขนาดเลย นี่นะครับ นะครับ คนเข้ากัน โคเล่งโคเล่งพี่น้อง คนเข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับ คนไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ จักรยานนะครับ คนเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ พอคนเข้ากันแล้วนะฮะ สักระยะหนึ่ง ให้ขี้งัวที่เฮา ขี้งัวนี่มันสิบ่ละเอียดแม่นบ่พี่น้อง มันสิเป็นก้อนโคโลขี้เหร่แม่นบ่ นะครับ มันทิ้งไว้สักคราวหนึ่ง คนไปก็ทิ้งไว้แล้วมันสิเปื่อยลงไป ละลายลงไปนะครับนะ ฮอร์โมนใส่ไป 1 ขวดเลย ขวดน้อยนะ ขวดน้อย ขวดน้ำดื่มเฮาน่ะนะครับ หัวล้านลื่นคู่อย่างน้อย อาจารย์บอกครึ่งขวด แต่ Winya พาเที่ยวจัดไป 1 ขวดนะครับ เสริมลงไปบ่เป็นหยังดอกครับ ขี้แกบเฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆ อยู่แล้วนะครับ หมักไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ อ่ะ คอยเบิ่งครับ เอา Winya สิถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งทางช่องเฟซบุ๊กทองทองบางนะครับเด้อ เฟซบุ๊กทองทองบางนะครับ หรือ Winya โทแก้วเนี่ยนะครับ สิถ่ายทอดอีกในเฟซบุ๊กอีกทีหนึ่งนะครับ ถ่ายในช่องยูทูบเฮาก็ถ่าย ในเฟซบุ๊กก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นความรู้ดีๆ นะครับ ในสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่เฮาอยากประหยัดลดค่าใช้จ่าย เฮาบ่ต้องไปซื้อปุ๋ย หรือซื้อน้ำ เขาเอิ้นน้ำปรับสภาพดินน่ะ มันพันกว่านะครับนะ มันก็สูงอยู่ อันนี้เฮาต้นทุนบ่ถึงพัน กระสอบขี้งัวนี่ สามกระสอบ 100 นะครับ ขี้งัวสามสอบ 100 แกบเนี่ยครับ แกบหัวใหญ่เนี่ย 10 บาทเท่านั้นนะครับ 10 บาทเท่านั้น เนี่ย เฮาผสมไปน้ำมันอยู่ขี้งัวเฮาอยู่นี่แม่นบ่ มันก็สิเพิ่มปริมาณเข้าไปเรื่อยๆ 1 ชั่วโมง แช่ขี้แกบอยู่ในนี่ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง เอาขี้แกบลงไปแช่นี่นะครับ เอา เดี๋ยว Winya สิถ่ายทอดในช่องยูทูบ ในช่องเฟซบุ๊กนะครับนะ นะครับ อ่ะ มีการทำงานของ Winya พาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับนะครับ กับผมช่องทองบางนะครับนะ กะมา ครับ ผมทองทองบางครับ มื้อนี้ได้มาเฮ็ดแกลบ เขาเอิ้นว่าหมักแกลบนะครับ ไปทำปุ๋ยปลูกผัก ปุ๋ยปรับสภาพดินเนี่ยครับนะ ปุ๋ย เป็นปุ๋ยสำหรับไปปรับสภาพดินซุยๆ นะครับ ดินซุยนั่นแหละนะครับ มีอย่างแน่ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอพร้อมนะครับ ถ่ายวิดีโอเห็นไหม ถ่ายวิดีโอในช่องยูทูบพร้อมนะ ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเฟซบุ๊กนำนะครับ ถ่ายพร้อมกันเลยนะครับพี่น้อง ขั้นตอนนะครับพี่น้อง ขั้นตอนนะครับ การทำปุ๋ย หมักปุ๋ยปลูกพืช ปุ๋ยปลูกผักต่างๆ นั่นแหละ บ่แม่นแต่ปลูกนั่นอย่างเดียวนะครับ บ่แม่นแต่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์หลายแนว ก่อนที่ปลูกผักนี่เขาก็โห้ย ก็สับ คนๆ พรวนดินนะครับ เขาเรียกว่าพรวนดิน ให้ดินมันซุยมันพุยนะครับ พุยย่อย มันบ่ ดินยังบ่แข็ง มันก้อนแม่นบ่ มันสิได้เฮ็ดหยัง ผักก็สิงามนะครับนะ นี่นะครับ ขั้นตอนคือมีหยังแน่นะครับ พี่น้องอาจจะถามว่ามีหยังแน่นะครับ น้ำเฮาใส่กะละมังถาดบักใหญ่สิเลยนะครับ ถาด 200 ลิตรประมาณนี้นะ 200 ลิตรหรือ 100 ลิตรนี่ ใส่ไว้เต็มนี่ ขี้งัวใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งกระสอบ ขี้งัวหนึ่งกระสอบลงไปนี่นะครับ นี่ ในกระถางนี่นะครับ อัดลงไปเลย แช่หมักไว้จักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ขี้งัวลงไปหนึ่งกระสอบ แล้วก็ปุ๋ยน้ำหมัก ไข่ ฮอร์โมนไข่นี่ ฮอร์โมนไข่ เฮาเฮ็ดจากฮอร์โมนไข่ มีหยังแน่ พี่น้องคอยติดตามไปเรื่อย เดี๋ยวสิบอกว่าฮอร์โมนไข่เฮ็ดจั่งใดแน่ เนี่ย สีผักก็งาม หดผักก็งาม เนี่ย ตัวนี้กรอบหวานพร้อมนะครับนะ หนึ่ง ขี้งัวหนึ่งกระสอบนะครับ ปุ๋ยน้ำหมักหนึ่งขวด ทองบางเฮ็ดใส่หนึ่งขวดนะครับ อยู่ในนี่ เห็นปะครับนะ นะครับ เอาบาดนี้ คนโคเล่ง โคเล่ง โคเล่งนะครับ ให้มันเข้ากัน ให้มันขี้งัวมันเป็นก้อนบ่ มันก็สิแตก พอแตกแล้วมันก็สิเป็นน้ำปุ๋ยอย่างดี เพื่อไปฆ่าขี้แกบ ขี้แกบสด เขาเอิ้นขี้แกบสดนี่ เห็นบ่นี่นะครับ ขี้แกบสดนี่ ให้มันดูดซึมเอาขี้งัว เอาปุ๋ยในหั่นนะครับ อยู่ในกระถางนั่นนะครับ นี่นะครับ เข้ามานะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ มาปรึกษา Winya พาเที่ยว หรือทองบางได้นะครับนะ ครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ คอยติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ เอาขี้งัวคนตัวนี้ให้แตกกันนะครับเด้อ คนนี้ให้แตกกัน แล้วเอาขี้แกบใส่เนาะนะครับ อ่ะ เอาคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ เฮ็ดแบบใดนะ มีสูตรใดแน่ ให้บอกวิธีครับ สวัสดีครับ ครับ นั่นก็คือการถ่ายลงเฟซบุ๊กนะ เพื่อถ่ายทอดให้พี่น้อง ผู้เพิ่นได้รับชมแบบนี้แล้ว เกิดเพิ่นไปเฮ็ด เอาไปปฏิบัติเนาะ คือลดต้นทุน การปรับสภาพดินสภาพปูน ส่วนมากคนเฮาสิใส่สารเคมีแม่นบ่ครับ เป็นปุ๋ยยูเรียต่างๆ หรือเคมีต่างๆ ดินเฮาสิแข็งกระด้าง เป็นก้อนโคโลเคเลแม่นบ่ครับ อันนี้เพิ่นมาปรับสภาพดินอย่างสวยงามเลย ติดตามเบิ่งต่อไปนะครับ ขี้วัวเนี่ย หนึ่งขวด ใส่ไปแล้ว น้ำหมัก 1 ขวด หัวล้านลื่นคู่นะครับ หัวล้านลื่นคู่นะครับ เฮาต้องมาสับขี้งัวให้มันหมุนกันเนี่ย ขี้งัวที่มันเห็นบ้าน มันอมน้ำ มันอมน้ำอยู่ตัวนี้นะครับ นี่ เฮ็ดอยู่ในเฮือนเจ้าของ อยู่บ้านเจ้าของเนี่ยครับ แต่ว่าเสียงเด็กน้อยแซวๆ แล้วล่ะนะครับ เด็กน้อยแซวๆ อยู่นะครับ นี่นะครับ พยายามเฮ็ดให้มันซุยนะครับ ขี้งัวที่มันโดนน้ำมันก็สิเปื่อยเนาะนะครับ นะครับ คนเด้อครับ คนโคเล่งโคเล่งเด้อครับเด้อ คนให้ขี้งัวมันแตก เพราะขี้งัวมันสิเป็นก้อนนะครับเนาะ ขี้งัวมันสิเป็นก้อนจักหน่อยนะครับ บาดนี้พี่น้องอาจสิว่า เอ้า เอาขี้แกบใส่มันน้ำสิบ่ล้นบ่นะครับ ก็นั่นแหละครับ คือปัญหาที่เฮาต้องคุยกัน เพราะว่า ในเมื่อมันหลาย เฮาก็แบ่งมาใส่ถังนี่นะครับ ขี้งัวน่ะ มันก็บ่ทันได้ละลายเบิดดอกครับเนาะ มันเป็นขี้งัวแห้งเนาะ บางคนอาจสิขี้เดียดนะครับ บางคนอาจสิขี้เดียดนะ อาจสิบ่ค่อยมักแบบนี้นะครับ อาจสิบ่ค่อยมัก แต่ว่าธรรมชาติเนี่ย มันสิเกิดจากธรรมชาติ มันสิดีนะครับ มันสิยั่งยืนนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนเฮานำ เฮามันตั้งใส่แต่เงินแต่ทองหลายมันก็สิ้นเปลืองนะครับ ต้นทุนมันก็สูงนะครับ เป็นหยังจั่งเอาขี้งัวมาเฮ็ดนะครับ เอาฮอร์โมนไปฉีดก็ได้นะครับ แต่ว่าดิน แต่ว่าสภาพดินมันน่ะสิเสื่อมโทรมไปนะครับพี่น้อง เสื่อมโทรมไป เพราะว่าเฮ็ดนายามใด เฮ็ดไร่ยามใดก็ใส่แต่สารเคมี สารเคมีนะครับ มันก็เลยเกิดการเป็นดินเสื่อมสภาพไปนะครับ เสื่อมโทรมไปนะครับ อ่ะ นะครับ สุดยอด เข้มข้นขนาดนี้ครับ เนี่ย โอ้โห สุดยอดนะครับเนี่ย สุดยอดมากเลยเนี่ยนะครับ นี่สุดยอดมาก สุดยอดมากครับ โคเล่งกันเลยครับเด้อ โคเล่งไปเรื่อยๆ นะครับ คนให้ขี้งัวมันแตกเข้ากันก่อน น้ำยา น้ำยาฮอร์โมนมันก็สิแตกอยู่ในนี้แหละนะครับ นะครับ คนเข้ากันเลยครับเด้อ คนเข้ากันไปเรื่อยๆ นะครับนะ คนเข้ากัน เข้ากัน ให้ขี้งัวนี่ มันสิแตก มันก็สิละลายลงไปในน้ำกับฮอร์โมนผสมกันแม่นบ่ พอแกลบลงไปปุ๊บนี่ แกลบมันสิดูดซับเอาขี้งัวเฮากับฮอร์โมนเข้าไปอยู่ในตัวมัน ไปแล้วไปย่อยสลายของตัวมันเองนะครับ ตัวมันก็สิย่อยสลายลงไปนะครับ เพื่อว่าสิไปเป็นฮอร์โมนอย่างดีนะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดี ที่ไปปรับสภาพดิน ดินแข็งก็สิได้รับฮอร์โมน คือว่าจุลินทรีย์อย่างต่างๆ นะ มันสิไปทำลายดินให้มันซุย บ่เป็นก้อนเป็นหยังนะครับ ปลูกพืชก็สิมีสารอาหารอยู่ในดินหลายนะครับนะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดแน่ เอาในเมื่อถังตัวนี้แม่นบ่ มันน้อย คันเอาขี้แกลบลงมันสิล้นเบิด ถังเตรียมสร้างสำรองไว้นะครับ ตักเลยครับพี่น้อง ตักน้ำตรงนี้นะครับ ที่เฮาเตรียมไว้ที่นี่นะครับ ใส่ถังนี้เลยครับ เห็นบ่นะครับ เอาแบ่งแยกออกมา ผมอยากให้ Winya เห็น ผมอยากให้พี่น้องเห็นส่วนผสมมันนะครับนะ ผมดู มันเป็นดำปื๊ดปื้อนะครับ โคตรเข้ม โคตรเพอร์เฟกต์เลย ถ้าแม่นสูตรผสมอาหารก็ต้องเป็นสูตรเด็ดนะพี่น้อง นี่นะครับ ทางนี้เทน้ำเรียบร้อยแล้ว มาใส่แกลบลงไปบัดพี่น้อง ขี้แกลบ ขี้แกลบบ่ต้องชั่งกิโลดอกพี่น้อง ใส่ลงไปโลด เนี่ย นะ แล้วพอก็ใส่ลงไปเรื่อยๆ นะครับ น้ำมันท่วม ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป หย่อนลงไปนะครับ นะครับ เทลงไปในน้ำ น้ำปุ๋ยเฮา น้ำขี้งัวเฮา น้ำปุ๋ยหมักเฮาน่ะ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง ว่าแล้วก็เติมน้ำอีกนะครับ ถ้ามันแห้งนะครับ เพราะแกลบมันซับน้ำดีมากเลยแกลบเนาะ เพิ่มน้ำลงไป เพิ่มน้ำตัวนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้ลงไปนะครับ เติมลงไป ให้น้ำท่วมแกลบนะครับ ให้น้ำท่วมแกลบนะครับเด้อ หมักขี้แกลบไว้นะครับ นะ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเฮ็ดแล้วเป็นจั่งใดนะ เห็นบ่ น้ำ เบิ่งน้ำขี้งัวกับฮอร์โมนเฮาเทลงผสมกันแล้ว คนๆ เข้ากันเบิ่งดู โอ้ย เข้มข้น ดุดันพี่น้อง เบิ่งดู เฮ้ย สุดยอดนะครับ เอานี่ เอาแกบใส่แล้วเด้อพี่น้องนี่ เห็นปะ แกบใส่ไว้แล้ว เห็นปะนี่ ขี้งัวกับฮอร์โมนที่เฮาผสมกันไว้อยู่นี่ เห็นปะ เฮาก็แช่ไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ ตั้งไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ ถึงเอาออกตักใส่กระสอบมัดปากไปตั้งไว้ในฮ่ม 1 เดือนถึงจะนำมาใช้ได้นะครับนะ เนี่ยเสียนเลยนะครับนะ อ่ะ เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจสิถ่ายพี่น้องแบบใดนะครับ เอาคลิปนี้เป็นข้อมูลที่เฮาเฮ็ดปุ๋ยใช้เองนะครับ เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยปลูกผักปลูกพืชต้นไม้ต่างๆนะครับนะ อยู่นี่เฮาสิได้เห็นนะครับนะ ครับ อ่ะ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ข้อมูลดีๆนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับ